น้ำมาลงมานำ ขวดน้ำมาลงมานำ น้ำแก้ว
เป็นแฟนเขา ละน้อ น้อ
เป้าเนี่ย
ผู้สาวเก่าชายคนจน ย้อนเหตุผลคือความทุกข์เจ้าว่าพอ บ่รอ อาย
He take the fish now.
ละเจ็บแปรตาย
You can see
แต่บ่เคย ลืมเจ้า
it's small fish.
ภาพยังตามเป็นเงา
It's small fish.
ผู้สาวอายเขาได้แต่
<laughs>
ง
This small fish.
ละยามคือหอดแห้งแห้
This. Yeah, yeah, he take now.
ง พอ
Wow, too much fish.
อยากห้องขึ้นฟ้า ให้เธอหู หัก บ่ลืมดอกเดียนาง น้อง
เอ้ยเห็นหน้าเราผู้เดียวดิ ทุ่มเข้ามาเลยเพื่อนอ่ะพาพายเรือครับ พาพายเรือครับ
น้องกลายเป็นแฟนเขาแล้ว หมดแววที่ฮักเขาจะหวนพบคนคู่ควรเจ้ารีบทิ้งใจอายฮักบอกเคยลืมเงาเอาซึมซึมน้อใจ
นี่กดเลย
ไรวาสนาฮักเจ้าเท่าฟ้ายังพายวันที่เจ้าเดินจากไปหัวใจอายทรมาน
อัดไว้แล้วครับซูมพร้อม
สองเฮานั้นยามหักยามแพงใจอายยังจือโทรหาสู่มือมีหยังเว้าสู่ฟังสุขทุกบางก็คอยส่งแรงใจเธอไปใส่พี่ก็คอยเป็นเพื่อนจากปีเดือนจนมาถึงวันท้ายวันที่เจ็บแพ้ตายบัดเธอเว้ากับพี่ว่าจบกันเท่านี้สะเด้ออายหักเฮา ทำได้ลงคนใจร้ายพ่อผู้ไม่
ตอนนี้กำลังถ่ายทำสารคดี
ปล่อยอายจมความเศร้า เจ็บอีหลีการทำหน้าที่แฟนเก่า คงเอิ้นได้แค่ผู้สาวให้เขาเรียกเธอว่าแฟน กลืนความแค้นถึงเจ็บเหลือแสนบ่โทษเจ้าดอกอุ่นถือว่าบุญไอ้หน่อยบ่พอได้ความทางเจ็บปวดบางอายสิคอยทำใจเธอสดใสสิซอยยินดีด้วยไปได้สวยขอให้รวยสุขล้นกับคนนั้นทุกอย่างส่วนอดีตห่างๆคืออายอยากเกิดน้ ขอจดจำแต่สิ่งดีๆต่อวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้จ่ายเป็นแฟนเขาเด้
มันบาด
อผู้สาวอายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอาย
เขาว่า
ทุกความเสียใจ
บ้านไหนก่อน
บ้านเป้า
อายขอรับเป็น
เขาว่ากัน
ภาระ
เขาว่าคนบาทแต่คน ไม่เห็นหน้าคนเดียว
สายตาอายยังซ้อมเจ้า ในใจอายก็ยังมีเจ้า
หมดเลยหมดเลย
เงาเงาคึดฮอดบ่สวงคึดฮอดบ่สวงคนอายเคยห่วงเป็นแฟนแต่กี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่ควงยังเป็นห่วงเจ้าบ่มีวันจางบ่มีหยังมาลบเลือนเจ้าได้ผู้สาวในใจยังเป็นน้องผู้สาวในใจ ยังเป็น น้อง
เห็นได้ไหมเตียง เห็นแต่ว่า ครับ
โอ้ยตายแต่พญาเตียงสิเจ้านี่ มีประโยชน์เนาะไปตึกแหพุ่น
ต้องป้อนตัวนี้ไว้ตั้งมา บ่ขึ้นแข็งเนี่ย ไปบนไป
นี่นะพญาเตียงนี่เหาะห่อลงไปนี่นะ นี่นี่นี่
ไว้ใส่เรือบัวบักซ่าพ่วมสิโยนนั่น
มาว่าคน
เดี๋ยวหน้ามานำละเต้ ห่วยว่ามันตั้งกับเหลียวมากอวยดึกไปทั้งไม้ด้วยนี่นะ
อยู่ได้เห็นตะดาก โอ้ เห็นตะดากดึกยัง ตอนนั้นไม่ไม่เตียง
คือประมงครับเนาะ
นี่เตียงไปเงาลงกับเจ้า
เสียเวลาแล้วมันเบิดเวลากินแล้ว
บ่มาลงไปหมดรุ่นยังมาเอา
บ่แม่นสงกรานต์เขาไหม นี่
ฮะ
มันเหลือเผาติ
สงกรานต์มา
ตาหน้าหมองน้ำเนี้ยมัน
พอได้มันลงข่าวขวดเนาะน้ำ
เออคนเห็ดหน้าปังหลาย
ฟังหนหมดเลยเด้อใต้สะพาน
เหมือนเนาะ
มีอยู่ซ้ำนี่อย่างนี้
เออกลางมันซ้ำเดียว
ไปพุ่นทางน้ำไปทางน้ำเลิก
ได้ มันแห้งไปแล้วจากต่อไปพุ่นน่ะแห้งคือกัน
น้ำไหลน้ำเลิกอยู่แต่ว่าหนีมัน
ไก่ ไก่ไก่
เฮ้ยซูมได้ เห็นเลยครับ ซูมได้เบิดนะ ไกลบันได ซูมได้สองร้อยพัน กด กดตัวนี้ซูม
ตัวดำบ่
ครับ ซูม ซูมมาเลย เห็นเบิด แต่ว่ากดหนามลงมันแข็งอยู่ ว่ามันซื้อซื้อใหม่ตัวนี้
ตัวตัวดำตัวซูม ซูมหน้าซูมหลัง
อ่าพอเตียงกล้าร้อยขามมา
ฮะ
กล้าร้อยขาม
อ่าที่เจ้ากูเคยร้อยขวมบึงมาแล้วบึงนอนไหว แข่งกันหุ่นเนี่ยเลย คนคนธรรมดาแล้วกูทุบมุกทุบปันเติบเนี่ย
ตัวนี้ปรับตัวนี้บ่อ่อน
ร้อยขวมน้ำบึงแข่งกันบึงดอนไหวเนี่ย
แต่สมัย
บ่
เอาแต่เจ้า
ท่านหก
อ่อนครับมันแข็งไง
เมื่อยเนาะ
แต่สมัยท่านหก
ตอนเพิ่งใส่ใหม่ ผมเพิ่งใส่
ฮะ
แต่สมัยท่านมันมันหยาค่า
สามสี่เที่ยเอง
เอ้ยแต่อย่างข้าวท่านเป็นดอก มาพี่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  ไปใส่ข้างหน้าบอกซ่า โอ้ได้ลิงเลย บ่มีแต่บ่ท่าน ใส่หัวกินแหน่ เนี่ยมากินทำบายปะนั่น โอ้ เหนียวเข้าเลยไง วันนี้ หอดจอมนับเลย โอ้ยเอามาเอาเอากูน้ำแหน่ทำไม เมื่อยเปลี่ยนได้เว้ย
โอ้แข็งเว้ยงึกก็งึกแห้งโพด เอาไป
แข็ง
ก็ไปเรื่อยๆเนาะมันบ่ได้พายอยู่กับที่วะนี่
ครับแม่นมันจับยากเด้
มันต้องแข็งแรง ไป
โอ้ยมันอยู่คนละฝั่งวะนี่ ขี่เรือทายน้ำเพราะว่าเนี่ยสารคดี
<laughs> พอดีจมน้ำกล้อง <laughs> สภาพเลย บ่คุ้มนะ
คนไปทายจะทามันมาสิ มันสิเห็นไปหมดนะ